วันนี้ก็มาพบกับสงครามไซย่าภาคที่สองแล้ว โอเคไปกันต่อ
วัดอัดต่อ
เอออัดอีกแล้ว
หน้ากากระดับมือชีพหรือไงฮะ
ใช่ใช่ใช่
จะรอดฮะ
เออเอ็งก็
ไม่หามีอะไรจะรอดฮะ
เอออยากอัด โอเค ไปกันต่อเลย
ไม่ต้า
เล่นเวจิต้า อืมไปครับ
เป็นไซย่าแน่ใจแล้วนี่มันสงครามไซย่าหรือสงครามกินถั่วงอก
มันสงครามไซย่ามันเขียนไว้ใน โอ้ นี่ไซย่ายัง
ฮะ
ไซ
ซุปเปอร์ไซย่าโฟใช่ป่าวะจำชื่อไม่ได้
อะไรเนี่ย โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยมันเจ็บนะเว้ย
บุไอที่มันมีหางอะตัวสีม่วงอะมันเรียกว่าซุปเปอร์ไซย่าว่า
โอ้เจ็บเจ็บโอ้ยไอ้เชี่ย
เออซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สี่ใช่ไหม ที่มันเป็นมีหางแล้วมันเป็นแบบ
อ่าเจ็บ
ยาวๆแล้วมันเป็นสี มันเป็นคำขั้นที่สี่ใช่ไหม
เจ็บโอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย
ขั้นสี่ที่โมกุลก็เป็นอะที่มันอยู่กับปังปังอะ
เป็นพันห้า
ขั้นสี่ดิขั้นห้าขั้นอะไรอะไม่รู้จัก
เออ
ขั้นสามขั้นสามตัวมีผมยาว
เออ ซุปเปอร์ไซย่าขั้นสี่ตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อตัว
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันซุปเปอร์ไซย่า นะจะบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะทำไม
นี่ตัวนี้ซุปเปอร์ไซย่า four
เออ
นี่ four นี่ four
นั่นแหละเราบอกว่าโฟนไหมเราพูดถูกเอาสิบบาทมา
เฮ้ย มัววะ
เออเรามั่ว
เขาเขารู้ตั้งนานแล้ว
อาเจ๊พูดเล่นอะเจ๊ไม่รับพูดอย่างนี้อยู่แล้วนี่
เฮ้ย โอ้ย ตัวอะไร จอมันบู จอมันบู โอ้
เฮ้ยอย่ามาบูอยู่ร้านเจ๊หมวย
เอ้ยโอ้ย
แบ็คบินไปสู้กับมันแล้วจะชนะมันไหมล่ะ
โอ้อื อ อ้าวเชี่ย อ้าว
จะลงให้แล้วนะใจ
อือโอ้
ลงกับฝรั่งแล้วคนน่ากินแล้วมันฝรั่งสีชมพู
ยโอ้โอ้โอ้ อื อ โอ้ยลวกโอ้ยฟิตฟิเซอร์ฟิเซอร์อย่าเออกด
ลงมาจะฟิเตอร์
แบ็คช่องแบ็คคือช่องอะไร
ช่องการ นางแข็งฤทธิ์
อาเดียน
นะ
นางแข็งฤทธิ์ ได้ได้ดราก้อนบอลมา
การไงดิ
โอ้โอ้อะไรวะ
นางไข่ลิกเป็นนางแมวหินเหล็กไฟ
ไม่สบายใจ
อืมโอ้
เสร็จแล้ว
ไม่รู้แค่นี้ก็รู้แล้วไม่มี
เสร็จแล้วเราลงยูทูบแล้วล่ะ
โอ้ย อือ สองสามลูกแล้วนะครับ
เจ๊ลงให้เจ๊พอใจแล้วที่เหลือเจ๊ก็ไม่เอาแล้ว
แล้วมันมีเปล่าล่ะ
ขณะที่บรรลุธรรม
โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย อย่าอย่าอย่าจะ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  อืมโอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยอย่า อย่าโอ้
วะน่า
ดราก้อนบอลดราก้อนบอลค่ะดราก้อนบอล ไม่ได้เจอ
ขอชาร์จแบตตรงนี้แล้วกันแบตมันยังรู้สึกว่าเอาเอาไอแพดมาวันนี้ไม่ได้เล่นไมโครไมค์ครับเลยนะ
โอ้แหลก เก็บเก็บเลือดเก็บเลือด ซูเปอร์ไซยาโฟโอ
อะไรเนี่ย้
ซูเปอร์ไซยาโฟ ซูเปอร์ไซยาโฟ
What is this
ซูเปอร์ไซยาโฟ
โอ้โห
ไปตรงที่
ตบตบหน้าร้องไห้โอ้โห What
เรายังไม่ได้ไปกันนะ ตรงนี้ไง ที่เรายังไม่ได้ไป
มันก็มีจุ่ม
บินไป
ก็ร้องไห้
บินเอ้ย โอ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้
What
เอ้ยเอ้ย โอ้ยผมไม่ชอบตัวนี้บอกเลยเอ้ย ยา อ้าวบินไปไหนไม่รู้ เอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย บ๊ายบาย โอ้เจ็บน่าดู โอเค ไปต่อเลย เอ้ยอีกแล้ว
เนี่ยมันจะมีอะไรมีหลายทุกสกิล
อุ้ยนี่หลบหลบ
อะไรอ่ะ
พวกนี้
เองเขียนว่าอะไร เองไม่ได้เขียนอะไรข้างในจะมีได้ไงเลยแกได้
เองเขียนว่าอะไรนะมันเขียน
จำไม่ได้ข้างหน้าเราเขียนว่าอะไรจำไม่ได้มันเป็นภาษาอังกฤษ มันเป็นชื่อเกมอะจำไม่ได้ เกม ขอภาษาอังกฤษ
อืออือ อือตายไปแล้วอุ้ย ตัวนี้ตัวนี้เป็นดราก้อนบอลเหรอ อ้าวชิบหายแล้วต้องไปสู้กับตัวนั้นนะ โอเคไปเปลี่ยนร่างซุปเปอร์ไซย่ากุ้ง เปลี่ยนใหม่ไปชื่อเออเออเฮ้ยเอาไอ้ผิดทางผิดทาง ไปผิดทางไม่โดนตัวอะไรเลยอ้าวก็เกือบโดนนะเฮ้ยตกใจ ไปต่อ
ก็แบ็คออกได้ห้านาทีแล้ว
เออรู้แล้ว โอเคไป เอ้ย แล้วโอ้โอ้ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อ๋อห่วงนะนะมันคือพลัง
เออใช่ใช่มันเป็นตัวเพิ่มพลังอะ อะไรวะ เอ้ยโอ้เก่งชิบหายเอ้ยกูจะลงกูจะลงกูจะลง
ลงก็เจอข้างล่างก็เจอ
อยู่ไหนอยู่ไหนเอออ้าวตาย
เอื้อเอชอ
อ๋อไม่ตายเย่ครบเจ็ดลูกแล้ว เกือบตาย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย
ไปโหลดเล่นกันเยอะๆนะ